แล้วคนนี้คือใคร
ผมแฟนเตยครับ
เตยรู้ใช่ไหม ว่านัทคือน้องชายพี่ ถ้าเตยไม่รัก เตยก็ควรปล่อยเขาไป แล้วเตย ก็ออกไปจากร้านพี่ได้แล้ว นัท ถ้านายจะเลี้ยงข้าวเนี่ย ไม่เห็นต้องมาร้านพี่เลย
โหพี่ ก็ร้านพี่เนี่ยได้ส่วนลดตั้งสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ
นายนี่มันจริงๆเลยนะ เห็นแก่ส่วนลดนิดๆหน่อยๆก็เอา
เออพี่ เราไม่คุยเรื่องนี้ดีกว่า คือที่ผมมาวันนี้เนี่ย ผมมีเรื่องสำคัญที่อยากจะคุยกับพี่
เฮ้ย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  เรื่องยืมเงินน่ะพี่ไม่มีให้นะเว้ย
โหพี่ผมไม่ได้มายืมเงินพี่นะครับ แต่ ผมกำลัง จะขอเตยแต่งงานครับพี่
เฮ้ย เป็นความคิดที่ดีว่ะ พี่เห็นด้วย เฮ้ยชนแก้วหน่อยดิเฮ้ย
ขอบคุณครับ
เอ่อ นัด เดี๋ยวไปเอาโทรศัพท์ให้พี่หน่อยดิ โทรศัพท์พี่อยู่ในรถนะ เนี่ย รถพี่จอดอยู่หลังร้านนะฝากด้วย ฝากหน่อย
โหพี่พี่มันเรื่องเยอะจริงๆเลย
เออนะไปฝากหน่อยเร็ว เออนี่
อุ้ยวันนี้หิวแย่แล้ว
เตย มาได้ไง
อ้าว พี่ตาล ก็อยู่ที่นี่เหรอคะ
นี่มันร้านพี่ แล้วคนนี้คือใคร
ผมแฟนเตยครับ
เตย เตยรู้ใช่ไหม ว่านัทคือน้องชายพี่ ถ้าเตยไม่รัก เตยก็ควรปล่อยเขาไป แล้วเตย ก็ออกไปจากร้านพี่ได้แล้ว ก่อนที่พี่จะอารมณ์เสียไปมากกว่านี้ ลูกค้าครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ วันนี้ทางร้านเรา ไม่รับลูกค้าแล้ว เชิญครับ
เอ้า อยู่ดีๆก็ไม่รับลูกค้าเฉยเลย
เถอะนะไปเถอะ
เชิญครับ
โหพี่ กินไม่รอเลยนะ อ่านี่โทรศัพท์พี่
แล้วนี่มึงไปไหนมาวะทำไมนานจังวะ
เอาก็ผมหาโทรศัพท์พี่ไม่เจอไง
ไปมา กินกินกินรีบกิน
เออ พี่ตาล ผมว่า พรุ่งนี้ผมจะพาเตยไปซื้อแหวนนะพี่ ผมต้องซื้อแหวนนะเอา
ไอ้น้องรัก พี่ว่า อายุเราตอนนี้เนี่ย ควรจะโฟกัสกับเรื่องงาน มากกว่าความรัก จริงไหม
พี่ พี่พูดอะไรของพี่เนี่ย นี่เมื่อกี้พี่ยังเห็นด้วยกับผมอยู่เลยอะ อยู่ดีๆก็มาเปลี่ยนอารมณ์ ผมตามไม่ทันพี่แล้วเนี่ย
เอางี้ พี่ มีเรื่องจะคุยกับนาย แต่ก่อนจะคุยเนี่ย นายต้องตอบคำถามพี่ให้ได้ก่อน
ว่าไงพี่
สมมุติว่า วันหนึ่งเนี่ย นายเห็นพี่สะใภ้ของนาย อยู่กับผู้ชายอื่น นายจะทำยังไง
เออ ผมก็จะไม่บอกพี่ ว่าผมเจอพี่สะใภ้เนี่ยอยู่กับผู้ชายคนอื่น
ทำไมวะ
ก็ถ้าผมบอกพี่ไปเนี่ย พี่ก็ไม่เชื่อผมอยู่ดีอ่ะ พี่มีอะไรหรือเปล่าพี่
ไม่มีอะไร
พี่ มีอะไรเนี่ย เราก็พูดกันตรงๆได้นะพี่ เราเป็นพี่น้องกันนะ ยังมีเรื่องอะไร ที่เราคุยกันไม่ได้เหรอ
ก็ เรื่องที่พี่จะบอกนายเนี่ย บอกไปนายก็ไม่เชื่อหรอก
พี่ตาล จริงๆเรื่องเมื่อกี้เนี่ย ผมเห็นหมดแล้วนะพี่
ถ้าไม่รัก ก็ปล่อยเขาไป จริงๆเรื่องนี้ใช่ว่า พี่ไม่อยากบอกนาย
ก็ ผม
แต่ก็อย่างที่นายบอกนั่นแหละ ถ้านายไปเห็นพี่สะใภ้อยู่กับผู้ชายอื่น นายมาบอกพี่พี่ก็ไม่ควรเชื่อ สุดท้ายแล้ว พี่ก็ควรไปเห็นกับตาตัวเอง เพราะถ้านายบอก นายก็ต้องมากลัวครอบครัวพี่ทะเลาะกันอีก อย่างมากนะ นายก็ทำได้แค่ เหมือนพี่นั่นแหละ เดินไปบอกพี่สะใภ้ ถ้าไม่รักพี่แล้ว ก็ควรปล่อยพี่ไป
ก็อย่างที่พี่บอกนั่นแหละครับ เรื่องแบบนี้ พูดกันเฉยๆแค่ลมปากไม่ได้หรอกครับ
เอาเถอะ ไม่เป็นไร ต่อให้เขาไปมีใครใหม่หรือว่านายไม่มีใคร จำไว้นะ นายยังมีพี่อยู่ กินเถอะ